เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรงพระเจริญ ควรมิควร แล้วแต่จะโปรด เกล้ากระหม่อม คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกรุงศรีจดหมายเหตุกรุงศรี รู้ไหมครับว่าในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมีสิ่งหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกในสยามประเทศของเรา นั่นคือคาเฟ่แห่งแรกในประเทศไทย ที่ชื่อว่า RedCrossTeaRoom ไงล่ะครับ ที่นี่เปิดให้บริการทั้งชากาแฟในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ตั้งอยู่แถวสี่กักพระยาศรี ดำเนินกิจการโดยมิส EdnaSarahCole หรือแมมโค มิชชันนารีชาวอเมริกันที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย เธอเปิดคาเฟ่แห่งนี้เพื่อหาเงินสมทบทุนให้แก่สภากาชาดในการสนับสนุนฝ่ายสัมพันธมิตร ลูกค้าประจำของคาเฟ่ในยุคนั้นมีตั้งแต่ชนชั้นสูงไปจนถึงข้าราชการพ่อค้าคหบดีเลยทีเดียว แล้วยังมีชาวต่างชาติที่ชื่นชอบในรสชาติของกาแฟอีกด้วยครับ นับเป็นจุดเริ่มต้นของร้านกาแฟในประเทศไทยที่ค่อยๆแพร่หลายมาจนทุกวันนี้ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย